ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ
อ่า
มันมีใคร
อ๋อ
spoil อะไรมาหรือเปล่า
ก็มีครับ
จริงๆ จริงๆอยากไปอินเดีย
เอ้ยเอ้ย
เพราะว่าอยากไปเที่ยวอินเดียผมชอบ street food อินเดียไง
อ๋อ
ผมก็เลย อยากลองเนี่ยกำลังชวนว่าเขาจะไปกันหรือเปล่า
ผมไปนะ เพราะว่าเราคอเดียวกันเลย
คอเดียวกันอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยผมอยากลองอาหารเหมือนกันไปด้วยไปด้วย
ใช่ใช่เฮ้ยต้องไปลองร้านนั้นนี่นี่เราไปกินด้วยกันคือ
อ่า
สุดยอดสตรีทฟู้ดอินเดียคือที่สุด
คนอื่นไปไหมคะคนอื่นไปไหมคะ
น่าจะไปอินเดียกับพี่บอลนั่นแหละ
ไปไหมครับอินเดีย
น่าไปอินเดียกับพี่บอลเหมือนกัน
อ่า
อ่าเพื่อนไปอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
โอเคปะล่ะ
เห็นปะล่ะ
คนสุดท้ายน่าจะชอบเลย
เหมือนเหมือนผมคุยไม่รู้เรื่องกับคนเดียวเลย อะไรนะ
ปีใหม่มี plan จะไปเที่ยวไหนหรือเปล่าพวกผมจะไปอินเดียกัน
อ๋อ
อ่าผมจะไปอินเดีย
โอ้จะไปอินเดียกัน
ไปอินเดียเหรอ
เออ
เออ
street food เนี่ย
ผมก็ใส่อยู่เมื่อกี้อินเดียอะไรอะ
อินเดียคุณคุณคืนคืนซาวเอ็นไปแล้ว
อินเดียอินเดีย
อ๋อผมก็
อันนี้อินเดีย
อินเดีย
อินเดีย
อ๋อ อยากไปอยากไปเพราะเห็นว่าขึ้นชื่อเรื่องสตรีทฟู้ด แล้วผมผมยาวพอดีเลยว่าจะไปตัดผม
อ่า
เห็นตามในอินเทอร์เน็ต
เออ
จุดไฟอ่ะเฮ้ย
เขามี จุดไฟใส่หัวด้วย
จุด
culture น่าลองนะ
งั้นเราเราต้องไปกินซะไอ้นี่ก่อนอาหารอินเดียร้านร้านที่ผม
อ่า
ชาชาชักพี่ชักสูงขนาดนี้
กับวัดไปกิน
ผมก็ลองอยากเห็น
ดูเราว่าดูเราเสพเยอะ
เดียวกันอยู่ใช่ไหม
จริง
ใช่ฮะ
ผมว่า
คุยเรื่องเดียวกันอยู่พี่
ไม่จริงคือเราอะอยากไปอินเดียจริงๆเพราะว่าเราอะดูคลิปในอินเดียบ่อยมาก
ผมว่า ใช่ แล้วผมชอบมาก
แล้วแบบว่าไม่มีไม่เคยมีโอกาสไปเลย
ครับผม
แล้วก็ชวนใครก็ไม่มีใครจะไปด้วย <laughs> ก็เลยเนี่ย
ต้องชวนกันเองต้อง
เนี่ยสองคน
อยากไปกันแค่นี้เลย
ไปกันเอง ต้องไปกันเอง
แสดงว่าเป็นทริปในฝันเลยอ่ะเป็นทริปในฝันที่ได้ไปแล้ว
อ่าใช่มันก็แบบ
โอ้ทริปในฝันเลย
adventure ไง street food ใช่ฮะ
อ่ะโอเค สารหญิงอ่ะ
คุยไม่ได้
ปีหน้าค่ะปีหน้าหน่อย